Ladies and gentlemen ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ultimate Chicken Horse Let's Play Video ไป ไหนมีห้องไหนให้จอยบ้าง เอ้ย อี ยู โอ้ อี ยู ไปเหรอที่หายมีห้องเดียว มันเข้าเป็นได้ไหมเนี่ยอ้า แล้วฝนตกเฮียไปตอนนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ย อี ยู หนึ่งห้อง ลาคูนโด แต่งตัวก่อน เอ้ยนี่ไงเน็กไทดำ ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยแบบโอ้แบบเป็นเซียนเกมนี้มากๆแบบขี้โม้ไว้ก่อนเลย ไม่ได้เป็นชาติแล้วกูยังเล่นได้ไหมวะ อะไรอ่ะ เอาจะไปจะไปเป็นห้องว่างเหรอ โอ้ เอางั้นก็ได้ อ่ะ เอ่อจุดสตาร์ทเอ้ยนั่นคือโกเนาะ ที่หายแล้วไม่ได้เป็นนานมากๆเออเราสามารถไต่ไต่ไต่นี่ โอ้โห อ๋อมีแท็บตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็มีแท็บ โอเค โอ้มันจะวางแถบไว้ตรงนี้ต่ออีกถ้าอย่างนั้น ตรงนี้ เอาไม้มาทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะ วิ ฮิฮิโอ้ย ไอ้บ้านี่มันรู้อ่ะไอ้นี่มันรู้แบบไอ้หาลากเอ้ยลืมอ้าว อ๋ออ๋อใช่อ๋อมันต่อมันกระโดดขึ้นตรงนั้นไม่ได้ ไม่ทันเห็นเลยให้ตายเถอะอ่ะเดี๋ยวต่อให้ อ่ะอ่ะโดดได้แล้วนะ เราจะมาเบิดทิ้งหา ไอ้เปลือกเอ้ยมาเบิดทิ้งกับบ้าอะไรมันจะไปยังไงนั่นน่ะ เอ๊ะไปได้สินะ use the magic ซะ แต่อย่ารีบเอาล่ะเราไม่คุ้นชินกับแมป ตรงนี้ต้องลงไปข้างล่างนี้ก่อน ฮึบฮึบฮึบ ตรงนี้โดดไม่ถึงโอ้โดดถึงเหรอ โอ้ไอหมอนี่เฮ้ยเราเจอเซียนนี่หว่า โดดไม่ถึงฮะ ต้องปิ่มปิ่มหน่อยเอ้ยปิ่มปิ่มอ่ะ มันต้องปิ่มปิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนโดนสอนเชิงวะกูโดนสอนเชิงวะไง คือสอนเชิงกูวะไงหรือมึงโดดสอง step ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดไว้ มันทำยังไงนะ อ๋อ อ๋อ มันอยู่ขั้นนี้แล้วก็กระโดดแอะ โอ้โหไอ้พวกนี้มันหยามน้ำหน้ากันมากๆ รับไม่ได้รับไม่ได้อย่างรุนแรงให้ตายเถอะ เอาละ เอาละ จากตรงนี้ถ้าเกิดใช้ไอ้นี่อ่ะใช้ไอ้นี่ ใช้ไอ้นี่ช่วยกระโดด เอาละเอาละเอาละ เอ้ยโยโยโยเกือบตาย น่าอายโคตรเลยเว้ยเปิดตาแรกกูโดนสองเชิงละอะไร ไอ้เราคุยกันดีอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เอ่อเอ่อมันมันมันนามันนามันนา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 มันนามันนามันนา อ่านไม่ออกเว้ย โอ้โอ้โอ้ แอบให้ไป แอบให้ไปไหน เฮ้ยมันไปได้ เฮ้ย มันไปได้ เฮ้ย มันไปไม่ได้ เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้ เออ แก้งาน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 มันเว้นมาได้ เฮ้ย too easy ว่ะ แง่สิก็เว้นเปิดทางกันอย่างนี้แล้ว กดเร็วไปอย่างนั้นนะ เฮ้ยหมอนี่มันพิมพ์เร็วจังวะอ่ะ โอ้มันกระโดดกระโดดแต่แล้วก็วิ่งทะลุไปเลย เอ้า ทำไมมันไปไหม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้กูโดกูเจอใครเนี่ยโอ้โห กูเพิ่งโม้ไว้ว่ากูเก่งมากๆกูเก่งมากๆไหมล่ะ ให้ตายเถอะ เออตรงนี้มันจะสไลด์ออกมานี่ ซึ่งถ้าอย่างนั้นเราจะมาประลองประวิงความเร็วกันที่ตรงนี้ โอเค ไป เอ้ยอย่ามัวแต่พิมพ์สิพี่หนุ่ม กดได้แล้ว พิมพ์ไปฉันก็อ่านนายไม่ออกหรอกนะ เออฉันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเอ้ย เอ๊ะ อ๋อโอเค I get it เอ้ยมันมีวิธีทำอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋ออ๋อตรงนี้มีมีติ่งไว้ให้ติดกระโดดอย่างนี้ กูเข้าใจแล้วว่ากูเกิดการเรียนรู้แล้วไง อุ้ย เฮ้ย กูโดนทับตัวเองให้ตายเถอะ นั่นมันโหดร้ายมาก ให้ตายถ้าอย่างนั้นฉันจะวางรังผึ้งไว้ตรงนี้ไอ้บ้าที่ไหนมันเผลอเหยียบแล้วก็ <laughs> มันต้องค่อยๆกระดึ๊บไปยังไงวะเฮ้ยโอ้ อ๋อขอบคุณครับ เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันโดนยิงไม่เป็นไรอ่ะหรือผมปิง maybe โอ้ เน่าไป เอา เวลาเล่นร้อยชั่วโมงกูมาเจออะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่มันของจริง เอาละถ้าอย่างนั้น ยิงดักแม่งตรงนี้เลย เอ๊ะ โอ้ genius เฮ้ย เฮ้ย กูโดนแท็บตัวเองอีกแล้วไอ้ตายเถอะมันใครมันเอาเหนียวหนืดมาติดไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ hitbox มันไกลจังอะ What the fuck โห two turn แล้วยังไม่มีสักแต้มเลย เฮ้ยคนเรื่องนิวเคลียร์มีแต่พวกกระจอกเขาแล้วแหละจะมาระเบิดอะไรอะ โอ้โหทำจริงโอเคมันทำให้ยากกว่าเดิม เฮ้ยมันวางไข่มันวางลื่นไว้เนี่ยโอ้โห โคตรเร็วเลย เฮ้ย เอาไอ้เชี่ยไอ้กระโดดติดโอ้โหโคตรแย่ เฮ้ยนี่ผมไม่ได้คะแนนเลยเหรอ แย่ว่ะอ่ะ ไอ้พวกที่มันโทรเกมนี่หว่ามัน มัน มันเล่นไม่ได้จริงๆหรือมันหรือมันจงใจไม่เข้าเพื่อกวนตีนฟะเนี่ย เอาล่ะงั้นผมจะทำให้มันง่ายขึ้นไหมไม่ดิมันไม่ได้ง่ายขึ้นเลยนี่หว่า ใช่มันไม่ได้ง่ายขึ้นเลย อย่างนั้นแล้วก็ อืมเนี่ยอันนี้น่าจะง่ายขึ้นเปล่าวะ เอ้ยยากขึ้นนี่หว่าเอ้ยช่องกระโดดมันแย่สัตว์เลยนะ เอ้ยมันยัง too easy ไอ้ลิงนี่มันเก่งยังวะ เราต้องไปจังหวะสอง จังหวะนี้แหละโอ้ยเกือบไปหน้านี่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กูวิ่งเลยเดี๋ยวมึงเอาพึ่งมาโดนกูด้วย โอ้โห ไม่เงินไม่ได้สักแต้มไม่ได้สักแต้ม อ่ะก็เทนเดสอ่ะ อ๋อสองคนนั้นแต้มเท่ากันโอ้เราไม่เกี่ยวเราทำได้แค่ดู ผมมันจะมีใครวิ่งไปถึงจุดหมายไหมเนี่ย กระโดดแท็กด้านบนโอเควิ่งไปกระโดดแท็กตรงนั้นชึบไป เนี่ยผมตายตรงนี้บ่อยมากเลยโอ้ผมไม่ ผมไม่ถนัดโดดติ๊กแท็กเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ไปแล้วเนี่ย แล้วโอ้โหตอน ตอนเกมยังไม่เริ่มเพิ่งโม้ไว้ว่าโอ้ผมผมผมเสียเกมนี้มากนะครับโอ้โห ไม่ได้สักแต้มมีมีแต้มแถบหนึ่งแต้มหน้าอนาจใจจัดจัด เออ สงสัยตลอดมาเราเอาแต่ตบเด็กใหม่ว่าแบบเราเล่นเก่งมากเลยเมื่อเทียบกับเด็กใหม่พอเจอของจริงเข้าไปโอ้โห แล้วก็มาเจอวันนี้ด้วยนะ วันที่อัดลงโอ้โห เฮ้ย เสมอแต่ไม่มีวันในสมการนะเป็นสองคนนั้นเสมอกัน โอ้ยมองไม่เห็น เอ่อ อิซึมิจิ มั่นใจนะว่ามันไม่ได้เอามาเรียงเป็นคำว่าเขมรใช่ไหม อ๋อ อิซึมิจิจริงๆใช่ไหม อ๋อโอ้เดี๋ยวนี้ขึ้นไปเหรอ โอ้มันจะขึ้นไปยังไงอ่ะมันต้องกระโดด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 ไต่เครื่องบินขึ้นไปเหรอ ค่อนข้างยากนะ มัน มันก็ค่อนข้างยากนะ มันเป็นไปได้หรือเปล่าวะนี่ไงกูโดดพังไปแล้วอันนึง โอ้ เฮ้ยไอหมอนี่จะสรรสร้างทางใหม่ๆอย่างนั้นเหรอไม่เห็นเป็นไปได้หรอก เฮ้ยกูโอเค แต่กูเป็นไปได้ที่กูจะกระโดด ไปอย่างนั้น เฮ้ย เฮ้ย กู easy well done เฮ้ย ช่วยอย่าพิมพ์แบบนั้นจะได้ไหม ผมสมเพชในตัวเองนะเฮ้ย ให้กูไต่เครื่องบินนะ ชิบ โอ้ ไปนะ นี่ฮงจินมั้ง ไต่เครื่องบินไปซะเต้ไต่เครื่องบินขึ้นไปกระโดดเอ้ยให้ตายเถอะ อย่าทำอย่างนั้นไต่เครื่องบินสิเพื่อนกระโดดขึ้นไปรอเครื่องบินขึ้นมา เฮ้ย อีกนิดเดียวโอ้โห เฮ้ยอย่าไปทางนั้นเพื่อนทางนั้นมันไต่ยากมันจะชนหัวง่าย โอ้เน็ตต้องปิงขนาดไหนเนี่ยผมเห็นภาพดีเลยจุดๆเลยเลยผมเห็นภาพดีเลยจัดๆอ่ะ เอาไปไหนแล้ว พี่ชายโดดลงแบบเลย เฮ้ยมีแต้ม second ด้วยไม่ไม่ให้แต้ม third วะ เอาวันนี้หงจินคุณนี่หงจริงคุณ จะวางที่ไหน คุณจะวางที่ไหน อ๋อคุณวางตรงนั้นงั้นผมวางตรงนี้ เราเราไม่สนับสนุนอะไรที่มันง่ายๆหรอกนะห้องนี้เราเล่นกันแบบ hardcore ยังไงล่ะ โห โอ้ไอหมอนั่น เฮ้ยเฮ้ยเขากำลังเกิดการเรียนรู้เขาเขาเขาจับจ้องดูวิธีการขึ้นไปแล้วเขากำลังทำตาม เขา learning ว่ะ เขาจะทำได้หรือไม่เขาจะทำได้หรือไม่กระโดดขึ้นไป ไอ้นี่เดนนาวไอ้เหี้ยโคตรบุลลี่เลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบแล้ว ขึ้นไปอีกโอ้ยบอดี้รีบเกินไปแล้วไม่ต้องกด shift อย่ากด shift ได้ระหว่างไต่เครื่องบินไต่เครื่องบินปล่อย shift ไปไม่ต้องไม่ต้องเร่งค่อยๆกระโดดทยอยโอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปเหยียบถึงหนึ่งเลยสิ กระโดดขึ้นไป กระโดดโอ้ยอย่าไปทางนั้นทำไมวะ พี่ชายพี่ชายยอมแพ้แล้วเหรอไม่ได้ <laughs> อย่าทำอย่างนั้น ไม่นะพี่ชาย ไอ้ ไอ้ลิงแม่งปั่นสัตว์เลย ผมรู้ว่าต้องมีคนชอบไอ้เจ้าสิ่งนี้แต่ผมไม่ให้ใช้เอาเอา เอาด้วยความปิง เนกกดไปทันวะ ให้ตายเถอะนั่นน่าเศร้า เอาว่าสเน็กนายจะวางไว้ที่ไหน นายจะวางเจ้าสิ่งนี้ไว้ที่ไหน ไอ้กูแต่จริงๆก็คือเขาพยายามทำให้มันไปง่ายว่าอะ ใครมันเอามาวางไว้ฟะ มึงไม่มีทางไปกันได้แล้วไอ้หนุ่ม ใครแม่งใครแม่งเอาไอ้ลวดหนามนี่มาวางบังไว้ตรงนี้วะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ พอฉันบังพอฉันบังไว้หมดแล้วยังไงล่ะ เอ้ยผมไม่ทันสังเกตว่าใครเอาลวดหนามมาวางไว้ว่ามันขึ้นเครื่องบินไม่ได้เครื่องบินมันพับไม่ออก แล้วเนี่ยว่ากู กูวาง กูวางปืนใหญ่ดักกูไว้ เอื้อ เป็นไปไม่ได้ เอ้ยเราเข้าเราเข้าจะไปบอร์ดเปล่า ระเบิดเองกูระเบิดเอง เอาตรงนี้ทิ้งให้หมดเลย ตอนนี้ก็ไปกันได้แล้วเว้ย เอ้ยไม่ได้ดิโอ้มันต้องไปไต่ทางมันต้องไปไต่ทางซ้ายมันไต่ทางขวาไม่ได้นะเนี่ยว่ามันจะติดแล้วมันจะติดไอ้ ไอ้ปืนใหญ่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันต้องไต่ทางซ้ายโอ้โห ยากละ เฮ้ยไต่ทางซ้ายไม่ได้ใช่ปะเฮ้ยไต่ทางซ้ายไม่ได้นี่หว่า ไต่ทางซ้ายมันเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นไปเลย ไต่ทางซ้ายมันจะทำกระดาษพังทันทีอ่ะเอาแล้วแล้วศพกูไปบัง เอาแล้วศพกูไปบังกระดาษด้วยมึงไม่ต้องพวกมึงไม่ต้องเล่นกันหมดนะ ไอ้ กระดาษติด ไอ้เหี้ยแล้วศพแกะก็มาอยู่ด้วยกัน เอาไปกันหมดเลย เอาลงที่เดียวกันหมด Come on make it impossible เข้าใจปะ เฮ้ยเข้าใจอะไร เข้าใจว่าควรตายสินะ ไอ้ไม่น่าระเบิดเอ้ยกับดัก แน่นอนเราชอบกับดัก เอ้ยเคลียร์เจ้าหน้าทิ้งนั่นแหละแกะ ทำอย่างนั้นน่ะดี ไอ้เหี้ยมึงเอามาแปะว่าอย่างนี้กูจะไปยังไงเนี่ย เอาว่าตรงไหนที่มัน กูชอบจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย มันง่ายดีอย่างเงี้ย เอ๊ะหรือจะไม่ง่ายกันนะ เอ๊ะทำไมมัน อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยไอเอาสปริงไปติดไว้ตรงนั้นอะ เอาละแล้วกูจะไปตรงนี้ยังไง โอ้โหติดด้วย ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย ผมเกือบเป็นโซโล่แล้ว มันจะเข้าไปได้ยังไงอะเมื่อกี้มันพอสองบล็อกป้าหรือมันบล็อกเดียวมันต้องมันกระโดดแล้วหมอบไม่ได้นะเว้ย ไอ้ไหนลิงมึงโชว์ดิเซียนนักอะ กู กูไม่มาปากว่าตัวเองเก่งแล้วอะไอ้มันสองบล็อกนี่หว่ามันไปได้ มันต้องใจเย็นมากๆหรอ มันไปได้จริงหรอ เฮ้ย Pixel-Perfect โอ้โห กูไม่กูไม่สามารถบอกนะ กูไม่สามารถที่จะ Pixel-Perfect แบบนั้นได้เพราะงั้นกูจะใช้วิชานี้ ดูดผมไปที black hole ได้โปรดเถอะ black hole ดูดผมไปอ้าว กูชอบจริงๆที่มันจะต้องมีใครสักคนโดน โดน โดนพอเท่ายังไงล่ะ เฮ้ยเฮียแต่ Pixel-Perfect เมื่อกี้นี่มึงเฟี้ยวจริงใครจะไปทำได้วะ มันไงทำได้ใช่มันทำได้แต่ผมไม่เอ๊ะ ไอหมอนั่นกระโดดผ่านกระโดดผ่านเส้นชัยไปได้ยังไง อ่ะว่าหมอแล้วจะกลับมายังไง อย่าบอกนะมึงมึงโดดไต่ตรงนั้นได้เหรอ เฮ้ย ห่างกันสามบล็อกเลยนะ อ๋อมันลงมันลงมาทางง่าย เฮ้ยที่สองว่ะ ไอหมอนี่มันบียอนเกิน ไม่ได้ละ ต้องชนะ จะชนะกูต้องชนะ ไอ้เฉย ไอ้ระเบิดไอ้ ปืนใหญ่แห่งซวย